ด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผม field kung นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนสร้าง ประตูปลดล็อกนะครับ วิธีสร้างง่ายในเวอร์ชัน0.5ตัวหลอกครับ ผมลองมาเล่นๆผมมาเล่นๆนะครับ นี่หนึ่งครับ แป๊บหนึ่งครับ มันช่างมันเอาเซิร์ฟมาแล้วครับ มาสอนทำนะครับ วิธีทำนะครับ ผมขอบล็อก diamond นะครับ บล็อก diamond redstone torch บล็อก diamond บล็อกนี้ไม่จำเป็นต้องตามผมครับ redstone comparator ครับ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ อันนี้ครับ item เนี่ยแล้วก็ผมเอาแล้วก็เอา item อะไรแปะลงไปก็ได้ครับ ผมขอเอาดอกทานตะวันครับ แล้วก็น่าจะอุปกรณ์แค่อ๋อ redstone ครับ redstone วิธีทำครับ1 2 3วาง3บล็อกนะครับทำแบบนี้ครับ แล้วก็วางหัวนี้วางนี้ครับ ตามผมนะครับ แล้วก็วางแบบนี้ แล้ววาง redstone torch ครับ แล้วก็วางบล็อกด้านบน1บล็อก กดไปที่ redstone torch ครับ แล้วก็วางแบบนี้ครับ แล้วก็วาง redstone ครับ วางตรงนี้ไม่ใช่ครับตรงนี้2บล็อกครับ แล้วก็วาง redstone ต่อลงมา วางตรงนี้เท่านี้ครับ3บล็อก แล้วก็วาง3บล็อก เอ้ย วาง3บล็อก แล้วก็วาง3บล็อกอ๋อผมลืมอย่างนึงครับ ประตูเหล็กครับ ประตูเหล็ก แล้วก็วางบล็อก diamond ด้านบน แล้วก็วางตรงนี้ประมาณสัก3บล็อกขอตัวครับ แล้วก็วางตรงนี้อันหนึ่งครับ แล้วก็วางอันนี้ครับ ตรงที่ประตูนะครับ นี่ เวลาเข้าบ้านนะครับ ถ้าคุณอยากปิดประตูนะครับ เอ้ย เดินเอง ค้าง ทุบ เอ้ย แป๊บนึงครับ ให้ทุบ redstone ออกครับ ประตูจะปิดครับ อ๋อ แล้วสำหรับวันนี้นะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ แล้วอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ